สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน ก็มาเข้าโค้งสุดท้ายกันนะคะท่านผู้ชมหลบเลขอั้นนะคะ ตอนนี้เลขก็อั้นแล้วก็ปิดลับเยอะมากนะคะ แม่เหมยก็จะนำแนวทางโค้งสุดท้ายตอนเช้านะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เราก็ไปชมกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครกดแล้วก็ขอให้มีโชคใหญ่วันนี้นะคะ เราไปเริ่มที่รัฐบาลไทยชุดเต็มล่างของเด็กตากนะคะ ชุดแนวทางชุด2ตัวล่าง 61 62 64 18 68 12 14 17 91 76 72 74 96 92 94 และ 66 นะคะ ถ้าชื่นชอบก็นำไปเสี่ยงโชคได้นะคะ ถ้าขัดก็เลื่อนผ่านนะคะท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันโชคดีของเรานะคะ ชุดต่อมานะคะ ก็เป็นชุด3ตัวและ2ตัวบนล่างนะคะ งวดวันที่1ชุด3ตัว104 682 612 ชุด2ตัวบน04 82 12 ชุด2ตัวล่าง61 71และ81นะคะท่านผู้ชม ถ้าใครงบน้อยนะคะ จัดใบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเลขสวยมากเลยนะคะ ก็เป็นของแอดบายของขวัญนนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ไปจัดไว้นะคะสักเล็กน้อยนะคะสำหรับใบนี้ เราก็ไปกันต่อนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เน้นๆเลยนะคะ โค้งสุดท้ายชุดเน้นหนักๆนะคะของแอด เปิลพารวยนะคะ ชุด3ตัว4 5 7 7 4 0 7 6 0 6 4 7 ชุด2ตัว4 7 5 7 6 7 4 0 5 0 และ60 ล่างเน้นๆนะคะ73 74 72 23 24 และ26 นะคะ ขอขอบคุณแนวทางแอปเปิลพารวยนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะของแอปเปิลพารวยนะคะ ก็จะมีตัวเลขที่เหมือนกันอยู่นะคะก็คือ40นะคะ40นะคะจะเหมือนกันนะคะ เราก็ไปกันต่อนะคะท่านผู้ชม ก็ไปกันต่ออีกหนึ่งสำนักนะคะ ก็เป็นรัฐบาลไทยของเจ๊ออนนะคะท่านผู้ชม ซึ่งแม่เหมยก็หยิบมาลงอีกแล้วนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่1นะคะก็ฟัน 88 นะคะ ชุด 2 ตัว 80 81 83 และ 85 กัน 86 เม็ดเดียว 820 นะคะ ของเจ๊ออนนะคะ หลายงวดแล้วที่แม่เหมยไม่ได้เอามาแชร์นะคะ ก่อนหน้านั้นก็มีเข้านะคะท่านผู้ชมของ เจ๊ออนพาเพลินนะคะ ก็มีตัวชนกันก็คือ 86 นะคะท่านผู้ชมสำหรับ 2 แนวทางก่อนหน้านั้นนะคะ ก็คือชนกัน 86 นะคะ และก็ไปกันต่อที่ของ คนไทยบ้านนะคะ ล่าสุดนะคะ แม่เหมยไปเจอมานะคะ เห็นบอกว่าใบนี้ของแท้ 100% นะคะ ชุด 3 ตัวก็ 386 นะคะ ชุด 2 ตัว 86 38 17 21 82 นะคะ ก็มี 86 อีกแล้วนะคะ ที่ชนกันนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ไปจัดไว้นะคะ 86 นะคะ แล้วก็ ตัวเลขนะคะ หลายๆสำนักที่แม่เหมย นั่งดูนะคะว่ามีเลขอะไรที่ชนกันเยอะที่สุดนะคะ ก็จะมี4หางนะคะท่านผู้ชม แม่เหมยก็ดู เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่ามีเลขอะไรที่ชนกันเยอะมากนะคะ ก็จะมี 67 นะคะ มี 67 95 นะคะ 61 แล้วก็ 85 นะคะท่านผู้ชม 4 หางนะคะ เป็น 53 สำนักเลยนะคะท่านผู้ชมที่ทุกๆสำนักจะต้องมี 4 หางนี้ติดนะคะท่านผู้ชมก็คือ 67 95 61 และ 85 นะคะ ก็ ชอบก็ไปจัดไว้นะคะ ก็ท้ายคลิปก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ถูกรางวัลกันทุกท่านเลยสำหรับวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแม่เหมยด้วยนะคะ ก็รอสายด่วนเจ๊นุกนะคะ ซึ่งเจ๊ก็ยังไม่ได้ออกมาไลฟ์สดหรือว่าแจกนะคะท่านผู้ชม